ย่อมจะขายได้มากกว่าสหรัฐอเมริกาทำให้สหรัฐอเมริกาก็มาทำการเจรจาโอ้ยมันของมันเยอะเกินไปขอให้ลดลง นะ ซึ่งจีนก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่เนี่ยเป็นการกีดกันทางการค้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจา ระหว่างสองประธานาธิบดีของจีน และก็ทาง ของจีนนะครับและก็ทางฝั่งของ สหรัฐอเมริกานี่คือเรื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเริ่มต้นก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศก็มีประเด็นที่เรียกว่าร้อนๆแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพวกเราด้วย เริ่มต้นนะก็มีแผ่นดินไหวที่ไต้หวันนะครับมีคนเสียชีวิต10รายนะครับบาดเจ็บนับพันคน ไวรัลไปทั่วน้ำจากระบบดาดฟ้าเมนชั่นเจ้าของฟ็อกคอมไหลลงจากตึก เหมือนน้ำตกในแองการา สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว ไต้หวันนะครับเพิ่มขึ้น10รายและมี ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 1,000 คนระหว่างไทเปเร่งปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือผู้เสียชีวิตนะครับ ส่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยทางอากาศ นำ6คนงานไต้หวันนะครับเป็นอิสระจากพื้นที่เหมืองหลังมีผู้ประสบภัยอีก660คนติดอยู่ในโรงแรม หลังถนนถูกตัดขาดนะครับกลายเป็นกระแสร้อนดังไปทั่วเมื่อสระว่ายน้ำบนดาดฟ้า แมนชั่นหรูของเชอรี่กัว เจ้าของฟ็อกคอมไหลลงมาจากตึกสูงไม่ต่างจากน้ำตกในแองการา เลยทีเดียวนะครับในขณะที่กู้ภัยก็หวังที่จะเร่งหาผู้สูญหาย ตอนนี้จากผู้ตกค้างก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าถึง700รายเลยทีเดียวเจ้าที่กู้ภัยไต้หวัน เร่งทำการค้นหาผู้สูญหายจาก จำนวนหลายสิบคนขณะที่ทางการปรับตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหว นะครับบนเกาะแห่งนี้ ในรอบ 25 ปีนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพิ่มอีก1คนเป็น10คนส่วนผู้รับบาดเจ็บ อยู่ที่กว่า 1,000 คนพร้อมระบุด้วยว่า ได้เกิด after shock นะไม่ต่ำกว่า 300 ครั้ง ทางด้านญี่ปุ่นก็รายงานว่าเกิดแผ่นดินไหว 6.0 ในจังหวัดฟุกุชิมะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ไม่มีรายงานความเสียหาย หรือผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างใดนะครับในเหตุการณ์ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับ เชฟดังผู้ก่อตั้ง World Central Kitchen นะฮะ แจงอย่างละเอียดยิบอิสราเอลตั้งใจล็อกเป้าถล่มขบวนรถบรรเทาทุกข์ทีละคัน เชฟชื่อดังนะครับ โฮเซ แอนเดรสผู้ก่อตั้ง องค์การการกุศล World Central นะครับ Kitchen WCK ยืนยันว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนะครับซึ่งโจมตีใส่ขบวนรถ3คันซึ่งทำให้เจ้าที่บรรเทาทุกข์ ของ WCK ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในฉนวนกาซาปรากฏว่าเสียชีวิตไป7รายเป็นการถล่มใส่แบบล็อกเป้าอย่างเป็นระบบ ทีละคัน ไม่ใช่ความผิดพลาด โดยไม่ได้ตั้งใจแบบที่รัฐยิวและอเมริกันยืนยันนอกจากนั้นเขายังตั้งข้อสงสัยว่าทำไมวอชิงตันส่งทหารไปช่วย ปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซา นะครับแต่พร้อมกันนั้นก็ส่งอาวุธไปให้กับอิสราเอลในการเข่นฆ่า พลเรือนซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับอีกปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องฮือฮาฮะนาซาก็เตรียมสร้างระบบเวลาดวงจันทร์เป็นครั้งแรก สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์รายงานว่าปฏิบัติการพัฒนา นะครับเวลาใหม่สำหรับดวงจันทร์ โดยเฉพาะ ในชื่อที่ว่าเวลาร่วมดวงจันทร์นะครับเพื่อใช้มาตรฐานสากลสำหรับการ ที่ดวงจันทร์และดวงดาวอื่นๆในจักรวาลเล็งไว้ให้ยานอวกาศเอกชนทั้งหลายในอนาคตสามารถ ลงจอดนะฮะ ประสานงานกับดาวเทียมและก็โลกได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับในขณะที่ไต้หวันตอนนี้ก็ค้นหาคนอีก19คนที่สูญหาย ปรากฏว่าอินเดียแคนาดาออสเตรเลียนะครับคลิปใหม่โผล่นะฮะแล้วก็มี3ประเทศนั้นเข้าร่วม ทารกแรกเกิดถูกปกป้องให้ไม่ให้ปลิวไปตามแรงของแผ่นดินไหว รอยเตอร์กับเอเจนซี่รายงานว่าเจ้าที่หน่วยกู้ภัยไต้หวันนะยังคงค้นหาการสูญหาย ที่เหลืออยู่อีก18คนรวมถึงชาวต่างชาติชาวอินเดียชาวแคนาดาและออสเตรเลีย หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวแรง 7.2 เมกะจูดเกิดขึ้น ตามมาด้วย After Shock ขยายต่อเนื่องจากนั้นนะครับคลิปใหม่โปร บรรดาทารกแรกเกิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกนางพยาบาลใจดีนะฮะต่างรีบกรูเข้ามา จับไว้ไม่ให้ปลิวไปกับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว นะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา นะครับเจเน็ต เยเลน เปิดฉากเยือนจีน วิตกหนักผลกระทบกับปักกิ่งผลิตทุ่นตลาดเกินความต้องการของโลกทั้งรถไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์เซมิคอนดักเตอร์ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา เปิดฉากเยือนจีนนะครับกล่าวแสดงความวิตก ต่อเศรษฐกิจโลกที่ต่อเนื่องจาก การผลิตอุตสาหกรรมที่มากจนเกินความต้องการของจีนทั้งอุตสาหกรรมไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็น ปรากฏการณ์นะครับที่เกี่ยวกับ เรื่องของรัสเซีย ปรากฏว่าเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นฮะ ประธานาธิบดีของรัสเซียเอ็มมานูเอลมาครองแสดงความไม่พอใจหลังจากที่ซอยคูส่งสัญญาณเตือนดุ ทางโทรศัพท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสนะครับโดยตรง อย่าส่งทหารไปในยูเครนมาครองก็ควันออกหูรัสเซียข่มขู่ฝรั่งเศส สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองแสดงความไม่พอใจนะครับ ที่รัสเซียข่มขู่ฝรั่งเศสหลัง รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับเตือนผ่านทางโทรศัพท์ ร่วมกับรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศส นะครับยืนยันหากปารีสยังคงทำการประกาศ ส่งทหาร รัสเซียเข้ายูเครนมันจะสร้างปัญหาให้กับฝรั่งเศสเองผู้นำฝรั่งเศสเดือดแล้วก็ประณาม นะครับ บอกว่าเป็นการกระทำที่ประหลาดแล้วก็อ้างว่าเป็นเรื่องของการข่มขู่ การนี้ก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งฮะซึ่งกำลังเกิดขึ้นหลังจากที่ ฝรั่งเศสนั้นก็ประกาศค่อนข้างจะชัดเจน ว่าจะมีการส่งกองกำลังทหารเข้าไปจะเอาจากองค์การสนธิสัญญาเหนือหรือนาโต้ เข้าไปร่วม ทำสงครามกับยูเครนเพื่อรบกับทางรัสเซีย สื่อของฝรั่งเศสก็รายงานว่าฝ่ายมอสโกหลังจากที่สนทนา ระหว่างกับสองรัฐมนตรีเรียบร้อยการสนทนานี้ชี้ถึงความพร้อมในการเจรจาเกี่ยวกับยูเครนนะครับแต่ถ้าว่าปารีสได้ประกาศ ปิดข้อเสนอเหล่านั้นในทันทีฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้ฮะที่รัสเซียจะ มีการตอบโต้นะครับฝรั่งเศสที่จะมีการส่งทหารเข้าไปในยูเครน เพื่อร่วมทำสงครามกับทางฝั่งของรัสเซียนั่นหมายความโอกาสจะเกิดความแรงและอะไรก็เกิดขึ้นได้กับ ฝรั่งเศส แต่ประเด็นที่เป็นไฮไลท์หลังจากที่ประธานาธิบดี โจไบเดนนะครับและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้มีการโทรศัพท์คุยกันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็เดินทางมาเยือนอย่างจีนรอยเตอร์ก็อ้างว่ามีคนเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ประมาณ40 คน เป็นตัวแทนหอการค้าของ อเมริกันนะฮะในกวางโจวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แสดงความวิตกถึงผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้น นะครับประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า ที่มี จำนวนมากขึ้นนะโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจีนเนี่ย ผลิตขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางการค้าก็มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้เพิ่มเติม เรื่องของการตำหนิของสหรัฐอเมริกาจากการเปิดเผยอย่างมีเป้าหมายนะครับการที่ ทุนรัฐอุดหนุนและโมเดลทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้ในก้าวแรก นะครับต่อการเพิ่มกำลังภาษี สหรัฐอเมริกาต่อรถยนต์ไฟฟ้าจีนและอุตสาหกรรมสะอาดเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเลย นะครับในขณะที่ จีนนะโดยมีผู้ช่วยรัฐมนตรีพาณิชย์ของจีนแสดงความวิตกเกี่ยวกับภาษีศุลกากรของสหรัฐอเมริกา ต่อสินค้านำเข้าของจีนการคว่ำบาตรและการต่อให้ สิ่งที่รัฐมนตรีจีนเรียกว่าเป็นการบริการอย่างไม่เป็นธรรมต่อบริษัทของจีน เรื่องมาจากการใช้ข้อจำกัดความมั่นคงของวอชิงตันเขาบอกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาควรจะมีความเข้มแข็ง อย่างมั่นคงนะเขาบอกแบบนั้นจากการแถลงการของกระทรวงพาณิชย์ของจีนนะซึ่งสาเหตุหลักๆที่สหรัฐมาทำเช่นนี้ ก็เพื่อจะบอกว่าสินค้าเนี่ยมันเยอะเกินไปทั้งรถไฟฟ้า เซมิคอนดักเตอร์คือชิปนะครับแล้วก็ทางโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์มันเยอะไป นะครับเพราะมันเยอะแบบนี้จะทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถแข่งขันกับจีนได้สินค้าของจีนก็จะราคาถูกลง สินค้าของสหรัฐอเมริกาก็จะสูงขึ้นนะครับ การขายได้ของจีนย่อมจะขายได้มากกว่าสหรัฐอเมริกาทำให้สหรัฐอเมริกาก็มาทำการเจรจาโอ้ยมันของมันเยอะเกินไปขอให้ลดลง นะ ซึ่งจีนก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่เนี่ยเป็นการกีดกันทางการค้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจา ระหว่างสองประธานาธิบดีของจีน แล้วก็ทาง ของจีนนะครับและก็ทางฝั่งของ สหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน